จังหวัดเชียงราย เรือนจำกลางจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 นายพัสพงษ์ใจคล่องแคล่วผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงรายรักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอเทิงร่วมกับนายวรยุทธ์ค่อมบุญนายอำเภอเทิงร่วมกันลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านผู้ประสบอุทกภัยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายจำนวน 4 หลังเพื่อหาทางช่วยเหลือโดยการช่วยสร้างบ้านน็อกดาวน์ให้ผู้ประสบอุทกภัยต่อไป จังหวัดลำพูนวัดมหาวัน วันที่ 9 ตุลาคม 2567 ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนได้ติดตามบรรยากาศการเข้ามาบริจาคสิ่งของวัตถุดิบและเครื่องอุปโภคภายหลังวัดมหาวันจังหวัดลำพูนได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือสาธารณสงเคราะห์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดลำพูนโดยจัดตั้งศูนย์บริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งณโรงครัวพระรอดหลวงวัดมหาวันลำพูนอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน พระครูพิบูลสรกิจเจ้าอาวาสวัดมหาวันได้เจริญพรว่าจิตอาสาและประชาชนทั่วไปยังคงจัดทำอาหารแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูนต่อเนื่อง โดยผู้ประสงค์บริจาคสามารถบริจาควัตถุดิบเช่นข้าวสารเนื้อหมูไก่ผักเครื่องปรุงที่ใช้ในการประกอบอาหารน้ำดื่มและเงินสมทบทุนในการประกอบอาหารได้ที่วัดมหาวัน จังหวัดพะเยาอบจ.จังหวัดพะเยาผนึกกำลังอบจ.เชียงใหม่ช่วยน้ำท่วมใหญ่ นายธวัชสุทธวงศ์นายกอบจ.พะเยาสั่งการด่วน ส่งทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่เชียงใหม่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมพร้อมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่รถเครน กระเช้า และรถบรรทุกเพื่อร่วมมืออบจ.จังหวัดเชียงใหม่เร่งระบายน้ำและฟื้นฟูชุมชนที่ได้รับผลกระทบจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ จังหวัดลำปางประชุมคณะกรรมการโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดลำปางโดยมีนายแพทย์สุวรรณเพชรรุ่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอสาธารณสุขอำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม